ผมจะได้ทำจุ
ครับ อ่านี่เป็นการนะครับเทพื้นนะครับ โดย วันนี้การอบรมครั้งนี้นะครับเรา นะครับก็เป็นการเทพื้นเพื่อที่จะ ให้ทาง ช่างของเราครับได้เรียนรู้นะครับ ตั้งแต่เรื่องของการ วาง วางเหล็กไวเมดนะครับ แล้วก็วิธีการ เทพื้นคอนกรีตนะครับ รวมถึงการ วาง วางระดับนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิทยากรนะครับที่มาควบคุมงานในวันนี้นะครับ ก็จะมีวิทยาการฝ่ายก่อสร้างนะครับ แล้วก็ site เอ็น นะครับ ซึ่ง
เมืองไทยงามรู้เลี้ยวดูตึกก็รู้โต
เข้ามาดูนะครับการ ฝึกอบรมนะครับของเราในวันนี้นะครับ
กรรมมาก่อนนอนในเพิงสมโซ
นี่นะฮะ ก็จะมีการใช้
ขอนตะปูเรื่อย
ไวเมดนะครับ แล้วก็ ใช้ วาย ใช้ วาย เป็นตัวชี้ด้วยนะครับ